เอาละครับ สวัสดีครับ <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง หลังจากที่เลิกงานก็ทำอาหารกิน แต่ว่าวันนี้คลิปที่อยากจะทำนะครับ ก็คือ ขอใช้คำว่า คลิปที่มาแชร์ ใช้วิธีทำดีกว่า วันนี้ผมจะต้อง หมักหมูเพื่อให้นุ่มกับไก่ ไก่เป็นชิ้นส่วนของอกไก่นะครับ ซึ่งมีหนังติด นะครับ ซื้อมาสองอก แล้วก็ สะโพกหมู วันนี้ที่อยากจะทำไก่นุ่มกับหมูนุ่มเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ในการทำ <laughs> ทำกินกับ เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องกันนะครับ แล้วก่อนอื่นผมก็จะต้องมาเลาะไขมันพวกนี้ครับ หนังไก่แล้วว่า พังผืดหมูเนี่ยครับ เลาะออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเวลาการเลาะเนี่ยมันอาจจะยาวนานไปนิดนึง งั้นเดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะ เอาละครับ ทีนี้พอผม เลาะพวกพังผืดของหมูแล้วก็ ลอกหนังไก่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ครับก็จะมาหั่นเป็นชิ้น ส่วนหนึ่งผมหั่นไปแล้วนะ จากเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ไก่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่ายังหั่นไม่หมด การหั่นไก่ที่เป็นอกไก่อะครับ ที่มันเป็นริ้วตรงๆแบบนี้ครับ อยากให้หั่นขวางแบบนี้นะครับ นะครับผม มันจะได้ <coughs> ให้สัมผัสที่นุ่มกว่า แต่ถ้าหากว่า จะทำไก่สเต๊ะอะครับ ถ้าไก่สเต๊ะ สเต๊ะเสียบไม้นะ อยากให้หั่นไปตามความยาวมากกว่า เราเสียบแล้วมันชิ้นไก่จะสวยมากเลยครับ น่ากิน อันนี้ไก่ วันนี้ไก่ที่ผมใช้เป็นอกไก่นะครับ เนี่ยครับ ริ้วๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือตามความยาว อันนี้หั่นตามความขวางแบบนี้นะครับ อกไก่สองอกครึ่งกิโล แม่ค้าก็คิดผมห้าสิบบาท แสดงว่าอกไก่นี่โลละร้อย แต่เขาบอกว่า เอ่อ เกินครึ่งโลไปนิดนึง เพราะตามป้ายเขาเขียนไว้ว่า แปดสิบบาท ส่วนหมูสะโพกก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ หั่นตามขวางเนี่ย หั่นชิ้น ชิ้นบางแต่ว่า อ่า ชิ้นกว้างหน่อยนะครับ พอดีผมอะ <laughs> ไป ได้ดูรายการ ของครัวคุณต๋อย เกี่ยวกับราดหน้าเคี้ยงเอ็มไพร์ แล้วเจ้าของร้านเขาบอกสูตรหมักหมูครับ ละเอียดมาก และทีนี้ผมก็ ก็เลยทำกินอยู่ไป อยู่เรื่อยๆ แต่เพียงแต่ว่า มันก็ได้ผลจริงๆนะ หมูนุ่มดีครับ ราดหน้าเคี้ยงเอ็มไพร์ เนี่ยครับ หมูก็คือชิ้นประมาณนี้ครับ วันนี้ผมที่ผมจะหมักแล้วก็ เหมือนกับว่ามาแชร์กันเนี่ยคือ ผมจะใช้แค่ หมูสะโพกครึ่งกิโล แล้วก็อกไก่ครึ่งกิโล อกไก่นี่ผมหมักตาม ตามแบบของ ร้าน เขาเรียกอะไรนั้นๆคั่วไก่นายฮงนะครับ จากรายการตลาดสดสนามเป้า และที่พี่ปังนะครับ พี่ปังประกาศสิทธิ์ไปออกรายการ เป็นแขกรับเชิญนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่า เออดีจัง เขาสอนวิธีการทอดหนังไก่ด้วย ผมลองทำแล้วสองรอบ อร่อยมาก ทีนี้ผมจะหมักไก่ก่อนนะครับ หมักไก่เนี่ยไม่ยากเลย เพราะว่าเขาบอกมา ขอบคุณเขาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นแป้งมันนะครับ เปิดฝาก่อน อันดับแรก ในการหมักไก่นะครับ ซีอิ๊วขาว ตาเด็กสมบูรณ์ ถ้าเกิดเป็นไก่จำนวนครึ่งกิโลนี่ผมจะใช้แค่ สองช้อน นะครับ สองช้อนก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเยอะหน่อยนะครับ พริกไทยป่น แล้วก็จะตามด้วย แป้งมัน นะครับ หนึ่งช้อน ถ้าไก่ขนาดนี้ขอช้อนครึ่ง แค่นี้เองฮะ หมักหมักไก่สามสิ่ง หมักอกไก่ ผมชอบจังเลย อันนี้ก็นวด มือนี่แหละครับ แต่จริงๆสิ่งที่เขาอาจจะบอก หมดหรือไม่หมดไม่รู้นะครับ ในสไตล์ของผม ถ้าเกิดเป็นการหมักแบบนี้ ผมจะให้ความชุ่มชื้นของของเนื้อสัตว์ด้วยการเติมน้ำมันไปนิดหนึ่ง นะครับ เพราะเขาจะได้ชุ่มชื้น ไม่แห้ง จริงๆก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะ จัดไป น้ำนิดหนึ่ง ผมใช้มือผิดข้างด้วยล่ะ <laughs> ใช้มือที่ไม่ถนัด <laughs> เนี่ยครับ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบ อ่า กลิ่นพริกไทยแรงๆนะ ก็ปรับสูตรได้นะฮะ ลดพริกไทยลงนะครับ เสร็จแล้วสำหรับการหมักไก่ นะครับ มีซีอิ๊วขาว พริกไทย แป้งมัน น้ำมันพืชนิดหน่อย เสร็จแล้ว ทีนี้มาการหมักหมูฮะ หมักหมูของร้านเคียงเอ็มไพร์เขาเริ่มต้นด้วยที่ แหม ซีอิ๊วขาว ผมเหยาะเลยนะครับ ประมาณสองช้อน แล้วเขาก็จะนวด เขาบอกเขาจะนวด กับพริกไทย เขาบอกเน้นนวด เลยฮะ นวดให้สองสิ่งเข้ากันก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เขาบอกขั้นตอนแล้วก็วิธีทำแล้วก็ทำโชว์ด้วยนะ เขาบอกเนี่ยครับ น้ำอ่ะ นวดไปเลยฮะ เขาบอกว่านวด เอ่อ ซีอิ๊วขาวกับพริกไทยแล้วก็น้ำเนี่ย ให้ หมูดูด อ่า รสชาติตรงนี้เข้าไปให้หมด ราดหน้าเคียงเอ็มไพร์ ที่ผมหมักที่ผมว่าจะไว้ทำราดหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> เคยทำหลายครั้งแล้ว อร่อยดี เนี่ยเห็นไหมฮะ พอนวดไปสักพักเนี่ย หมูจะดูดน้ำแล้วก็มันจะไม่มี น้ำที่เราเจิ่งมานองกันนะครับ นวดนวดเคล้าๆคลึงๆ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ เติมแป้งมัน ช้อนครึ่ง นี่เป็นการหมัก หมูสไตล์ของ ราดหน้าเคียงเอ็มไพร์ที่เขา สาธิตให้ดูนะครับ อืม พอทุกอย่างคิดว่าเข้าที่ได้ได้ที่แล้วเนี่ยครับ หมูจะหนักไม่ หลายหลายอย่างกว่าหลายสิ่งกว่าอันนี้นิดนึงนะครับกว่าไก่ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำมัน น้ำมันพืชเพิ่มความชุ่มชื้น หน่อยหนึ่งฮะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็นวดอีก ใช้มือไม่ถนัดนวด <laughs> ขำ ทำไมไม่เริ่มที่ มือขวาก่อนล่ะ <laughs> ก็มือขวาไว้หยิบของนะฮะ <laughs> ทีนี้พอเข้าที่สุดท้ายเนี่ยครับ จบที่น้ำตาลทราย นิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับ ปริมาณหมูครึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมอะครับ แล้วทีนี้ครับนวดด้วยมือจนน้ำตาลมัน มันละลายหมดแล้วไม่เป็นเม็ดนะครับแค่นี้ก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน ทั้งสองอย่างนึงคือบอกว่าแช่ตู้เย็น ช่องชิลนะครับไม่เอาช่องแข็งนะ <laughs> ช่องธรรมดาครับ ก็แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็ ส่วนพวกเขาทำขายกันนะเขาอาจจะ ทำปริมาณเยอะแล้วแช่ไว้ข้ามคืนแต่ในกรณีของพวกเราทำกินกันเองเนี่ยผมว่า แช่ตู้เย็นไว้สัก ชั่วโมงถือถือว่าโอเคแล้วนะ อย่างอย่างร้านดังๆหรือว่ายันร้านใหญ่ๆนี่คือเขาทำขายปริมาณมาก การยิ่งหมักหน้าเอ่อหมักนานก็คง มันเป็นผลดีกับเขาอะเนาะ เอาละ งั้นเอาเป็นว่า ด้วยความเละเทะ นะครับ วันนี้เป็นการแชร์วิธีการทำ ไก่หมักนุ่มกับ หมูหมักเคียงเอ็มพายนะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ลองทำดูนะครับได้ผลยังไงก็แชร์แล้วก็ บอกกันบ้างนะครับ ก็คือ ใช้หมูกับไก่อย่างละครึ่งกิโลนะครับเป็นการทดลองวันนี้นะครับผม เอาละครับงั้นวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้ก็ทำอาหาร <laughs> โอเคนะครับถ้าเกิดว่า คลิปในทานพอจะมีประโยชน์ก็ กดแชร์ แล้วก็กด <laughs> ติดตามกันนะครับ ยินดีมากครับยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ